ไม่สำคัญว่าฉันจะรักสักเท่าไหร่ บอกตัวเองว่าต้องข่มใจไม่อ่อนไหวเหมือนเคย เมื่อวันนี้ก็รู้ ว่าไม่มีเส้นทางต่อไป สุดทางแค่นี้ความรักไม่ว่าฉันคิดไกลสักแค่ไหนคนบางคนผ่านมาให้รักไม่ได้เกิดมาเพื่อคู่กัน ทำได้แค่นี้เรื่องเธอกับฉันท่องไว้ คนบางคนผ่านมาแค่เขียนภาพเพื่อให้จดจำเอาไว้ แค่นี้ก็ดีมากแล้วได้มีความทรงจำถึงแม้จะเจ็บก็สวยงาม ขอบคุณนะที่ได้ผ่านมาในชีวิตครั้งหนึ่ง ไม่มีวันจะไม่คิดถึงว่าเคยได้ยืนใกล้ ทวงทำนองความรัก แม้ไม่เคยได้เป็นอย่างใจ ปล่อยให้มันบรรเลงอย่างนั้น แม้สุดท้ายน้ำตายังต้องไหล คนบางคนผ่านมาให้รักไม่ได้เกิดมาเพื่อคู่กัน ทำได้แค่นี้เรื่องเธอกับฉันท่องไว้ คนบางคนผ่านมาแค่เขียนภาพเพื่อให้จดจำเอาไว้ แค่นี้ก็ดีมากแล้วได้มีความทรงจำถึงแม้จะเจ็บก็สวยงาม
เฮ้อ ต้องกลับบ้านอีกแล้วล่ะสิ คิดถึงเรื่องเก่าๆจังเลย
เราไม่รู้นางสามสิบสองนางสามเจ็ดอันไปไหน นางสามเจ็ดอัน
หึ อะไรเนี่ย คิดถึงก็มานะเพื่อนชายนนท์ นี่ตอนที่เรายังขึ้นมัธยมอยู่เลยนี่หว่า ชายนนท์เพื่อนรัก คิดถึงเองเว้ย มีแต่ที่อยู่ แล้วเราจะโทรหามันยังไงวะ เขียนจดหมายหามันดีกว่า จะไปไหนครับ ไปนครศรีธรรมราชเท่าไหร่ ห้าร้อยครับ รถรางสิบสองนะครับ ครับขอบคุณมากครับ ไม่ทราบว่าคุณเบอร์เบอร์อะไรครับ
เบอร์
เบอร์เดียวกันเลยไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ
น้ำนี่
แล้ว คุณจะไปลงที่ไหนครับ
ชุมพรค่ะ
เสียดายจัง คุณลงก่อนผมนิดนึง
ไม่ทราบว่าคุณมีอะไรจะขายไหมคะพอดีฉันต้องการหยิบเลี้ยงค่ะ
ครับ ดีครับพ่อสวัสดีครับแม่เอามาเนี่ยเหรอ
เข้าห้องในก่อนสิลูก
ได้ครับ มานั่งก่อนสิลูก ครับพ่อ เป็นยังไงบ้างสบายดีไหม สบายดีครับพ่อ และแกมีแฟนแล้วยัง ยังไม่มีครับ ตอนนี้พ่อหาเจ้าสาวให้แกได้แล้วและแกก็ต้องแต่งงานกับเขาด้วย ไม่ผมไม่แต่ง แกต้องแต่ง ไม่ผมไม่แต่ง
หยุดก่อนทั้งคู่เลย เอาอย่างนี้ดีไหม เดี๋ยวลูกลองไปดูตัวเจ้าสาวก่อนนะ ไม่แน่ลูกอาจจะชอบเธอก็ได้
ก็ได้ครับแม่แต่ถ้าผมไม่ชอบผมไม่แต่ง ยังไงผมก็ไม่แต่ง ฉันคงต้องไปแล้วล่ะ พอดีวันนี้คือวันดูตัวของฉัน ฉันคงต้องรีบไปเดี๋ยวจะสายนะเพื่อน ปอลอ ถ้าแกมีเบอร์โทรก็ขอหน่อยนะ ฉันขี้เกียจเขียนจดหมายว่ะ มันเมื่อย คิดถึงที่สุดเลย อิด
เมื่อไหร่จะมานะ
ขอโทษครับ นั่งกับคุณได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะดิฉันมีนัดแล้วค่ะ
พอดีว่าผมนี่เลยครับคือนัดของคุณ รอนานเลยยังครับ
รอนานแล้วค่ะ
ขอโทษนะคะวันนี้ฉันไม่ค่อยมีเวลาค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
ครับ ไม่ผ่าน เห็นสองคนนั้นไหมวะ เออว่าน่ารักดีเข้าไปเลยดีกว่า เออเข้าไปเลย ขอนั่งด้วยคนนะครับ
ก็ได้ค่ะ
ขอโทษนะครับแล้วคุณชื่ออะไรครับ
อ๋อ ฉันชื่อลิลลี่ค่ะ แล้วคุณล่ะคะ
ชื่ออิดครับ แล้ว วันเสาร์นี้ว่างมาดูหนังกับผมไหม
แล้วคุณจะพาไปไหมคะ
พาไปสิครับ
ถ้าคุณพาไปฉันก็ไม่มีปัญหาค่ะ
โอเคถ้างั้นวันเสาร์เก้าโมงครึ่ง เจอกัน
ก็ได้ค่ะ
ลูกพ่อมีเรื่องจะคุยด้วยนะ
ครับแม่
งั้นเดี๋ยวแม่ขอตัวไปดูในครัวก่อนนะ
ครับ แกไปดูตัวมวยมาเลยยัง ไปดูแล้วครับพ่อ ดีเลยถ้าอย่างนั้นฉันจะจัดงานแต่งงานให้กับแก ไม่ ผมมีแฟนแล้ว และเขาคือใคร ลิลลี่ไงพ่อ เห็นว่าเพิ่งคบกัน ทำไมไม่ลองคบกันดูสักปีสองปีก่อน ถ้าเราถึงขนาดนั้นหลานของพ่อคงจะออกมาเดินเล่นเลยล่ะครับ แกทำแบบนี้ได้ไงทำไมแกไม่รับผิดชอบถ้างั้นงานงานแกแกก็จะเองเถอะ เดี๋ยว ทำไมต้องรีบกลับขนาดนี้
ฉันเบื่อ ฉันอยากจะกลับ ที่นี่ไม่เห็นเหมือนผับเหมือนบาร์ที่ฉันเคยเที่ยวเลย
ไปที่อื่นก็ได้
ไม่ ฉันอยากจะกลับบ้านแล้ว เอากระเป๋าไปเก็บด้วย
จดหมายเลยวะ ค่าน้ำ ค่าประกัน ค่าโทรศัพท์ โอ้ นิ่มนี่ทั้งนั้นนี่วะ มานี่เลยมานี่เลยนั่ง
อะไรของคุณเนี่ย
นี่มันหนี้ของเธอทั้งนั้นนี่
ก็ฉันเป็นผู้หญิงนี่ ฉันก็ต้องใช้บ้างสิ คุณเป็นสามีคุณก็ต้องจ่ายให้ฉันสิ
แล้วเธอจะยังไงอ่ะจะจ่ายยังไงอ่ะ
เอ๊ะ ถ้าคุณเรื่องมากขนาดนี้
เนี่ยเป็นแสนๆเลยนะ
ถ้าคุณเรื่องมากขนาดนี้ฉันว่าเราแยกกันอยู่ดีกว่า
จริงเหรอ
ฉันจะกลับไปอยู่กับพ่อ
เออเดี๋ยวฉันจะส่งพยาตามไปให้
ก็ต้องจบได้คบได้พบกับเวลาจากต่อให้ทำมาดีแค่ไหนมันก็ต้องเจ็บ
คุณครับเดี๋ยวผมจะพาชมบ้านผมนะครับ
ก็ได้ค่ะ เอ๊ะคุณวิสุทธ์คะนางพวกนี้เป็นใครกันคะ
ฉันโซฟี
ฉันลอรี
ฉันโมเดส
ส่วนพวกเราสองคนนามิ
โตโกะ
เอ๊ะ ถ้าเป็นแบบนี้ดิฉันไม่ยอมนะคะถ้าดิฉันจะมาอยู่บ้านหลังนี้อีนางพวกนี้ต้องไปอยู่บ้านหลังนี้ค่ะ
แม้มีดอก
แล้วพวกเธอดีไหนเลยยะ คุณวิสุทธ์คะดิฉันไม่ยอมนะคะ
หยุดหยุดก็เธอออกไปได้แล้ว
อินคะฉันมีเรื่องจะคุยกับคุณค่ะ คือว่า
มีอะไรเหรอ
เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมกันได้ไหมคะ
เรื่องของเรามันอาจจะเป็นไปไม่ได้แล้ว
คุณอย่าใจร้ายกับฉันสิคะ
กลับไปหาพ่อเถอะ กว่าจะได้เบอร์มานะ
ฮัลโหลสวัสดีครับนั่นใครพูดครับ
ฉันเองอิด เป็นไงบ้างวะเพื่อน
อ้าวนายเหรอฉันสบายดี แล้วแต่ทำไมช่วงนี้นายไม่ค่อยติดต่อมาเลยตั้งแต่เลิกกับยายคนนั้นอ่ะ
โทษทีว่ะพอดีช่วงนี้ว่า ฉันยุ่งหน่อยอ่ะ ฉันเริ่มจะมีความรักจริงๆแล้วล่ะ
ใครวะ อยากรู้จังเลย
เธอชื่อใบมอนว่ะ งั้นเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่นะ ฉันต้องไปแล้วล่ะบาย
เฮ้ยเดี๋ยว วางซะแล้ว
คะไปกันได้หรือยังคะ
ถ้างั้นไปกันเลยครับ ไป นี่แหละครับ ความรักครั้งแรกของผม และก็จะเป็นครั้งสุดท้าย เธอสวยแบบไม่ต้องเติมแต่ง เพราะผมมองเธอที่ข้างใน เฮ้ย อย่าเข้าใจผิดนะ ผมหมายถึงที่ในจิตใจเธอยังไงล่ะครับ พอกันทีความรักแบบค่านิยม มันคงไม่เหมาะสำหรับหัวใจชายหนุ่มอย่างผมสักเท่าไหร่
แบทลองบูติ
เออ ต้องกลับบ้านอีกแล้วละสิ ได้ไหม ไม่ทราบว่าคุณไปก็คืออะไรครับ
อ้าวนายเหรอ ฮัลโหลสวัสดีครับนั่นใครพูดครับ อ้าวนายเองเหรอฉันสบายดี แต่ทำไมช่วงนี้